ทดสอบการอ่านอีกรอบ ว่า เปิดกี่สัปดาห์แล้ว สองหรือสาม เออว่าจะอ่านได้ไหม ว่าจะพัฒนาหรือเปล่า อ้าวพร้อมกันในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับอ้าวเริ่ม
ขออาขา ชออาฉา ขออาผา ฝออาฝา สออาสา หออาหา
ขอ
ขออีขี ขออีขี ขออีผี ขออีผี ฝออีสี ฝออีสี สออีสี สออีสี
อ้าว
ขออีขี ขออีผี ฝออีสี สออีสี ขออูขู ขออูขู ทออูถู ทออูถู สออูสู สออูสู หออูหู หออูหู ขออูขู ทออูถู สออูสู หออูหู
อ่านได้ทุกคนไหม
ได้
ได้ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าวเก่งมาก อ้าวทำต่อไป
ตอ ตา สอไอใส ตาใส จอไอใจ ดออีดี ใจดี สออีสี ดอไอใด สีใด บอไอใบ หออูหู ใบหู มออีมี ยอไอใย มีใย นอไอใน รออูรู ในรู ปออูปู นออานา ปูนา ขออาขา กอเอเก ขาเก
เอามาเอาข้างล่างนี้ดู อ้าว
ชอขอไอ
ไอ
ไฉ ชอไอ
ไฉ ถอไอไถ ถอไอไถ ฝอไอไฝ สอไอใส หอ ไห ชอเอเฉ ชอไอไฉ เฉไฉ อ่า ถอไอไถ สออือสือ ไถ สือ ถออือถือ หอ ไอ ไห
ถือไห
ถอ
ไอ
ไถ นอ
ไถ
นา
หอ
หา ฝอไอไฝ หาไถปรบมือเลยหน่อย
อ่ะพร้อมนะคะ พร้อม หนึ่งสองสาม
หอ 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 ฟังพี่เอื้อยน้องอ้อยนะคะ พร้อมค่ะ พี่เอื้อยน้องอ้อยพี่เอื้อยอายุแปดปีน้องอ้อยอายุสามปี บางที วันนี้นิทานเรื่องสนุกกันวันเด็ก วันนี้เป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราเป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสมากๆเลย คุณพ่อคุณแม่จะพา โฟกับน้องฟ้าไปเที่ยวด้วยล่ะ คุณพ่อขับรถส่วนโฟกับน้องฟ้านั้นเข้าหลัง โฟตื่นเต้นจัง คุณพ่อจะพาพวกเราไปเที่ยวไหนนะ คุณพ่อจอดรถแล้ว คุณแม่เอาป้ายชื่อมาแขวนให้ บอกว่าถ้าโฟกับน้องฟ้าหลงทางให้เอาป้ายนี้ไป ให้ลุงตำรวจใจดี โอ้ นั่นไง รถถังขนาดน้องฟ้า คานเข้าไปได้เลยนะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหุ่นยนต์น่าเล่น วันนี้ในวิชาดนตรี คุณครูแบ่งนักเรียนออกเป็นสอง พร้อมไปกับเสียงร้องของเด็กๆ ฉันชอบร้องเพลงจังเลย สนุกดี